คือแบบว่าอยากได้คนโอ้คนลมแล้วก็พัฒนาไปถึงขั้นว่าสร้างครอบครัวแม่นบ่นางล่ะ
แม่น เราก็ต้องโอ้ลมกันก่อน
อ๋อ โดย
สิแบบ
มักทางใดเป็นพิเศษบ่
ก็มักหนุ่มไทย
สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี FC ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของสาวบุนเปี่ยงสาวลาว โดยมาพบกับสาวบุนเปี่ยงในคลิปนี้ก็สิพาทุกคน ไปหาสาวโสดอีกแล้วเนาะทุกคน <laughs> โดยซึ่งว่าสาวโสดคนนี้ก็เป็นสาวโสดที่ เป็นสาวโสดคนแรกสำหรับสาวบุนเปี่ยงว่าซั่นซะเพราะว่าสาวบุนเปี่ยงยังบ่เคยไปหาทาง น้องเพิ่นจักเทื่อเนาะ ชื่อเสียงเฮียงนามเอียงสาวบุนเปี่ยงก็ยังบ่ทันฮู้ดอกทุกคนเลย แต่ว่าหลายๆคนก็อาจสิฮู้จักเพิ่นแล้วเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็ได้ออกทางช่อง YouTube ก็หลายช่องแล้ว เพิ่นก็เป็นสาวโสด เปิดใจนี่แหละทุกคนก็ เรื่องราวหรือว่าเรื่องรายละเอียดหยังก็เฮาก็สิได้เข้าไปโอบไปลมกับน้องเพิ่นจักหน่อยนี่แหละก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวเปียงหน่อยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเปียงเฮ็ดคลิปต่อๆไปถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยใน FC ไว้ก่อน <laughs> มีหยังก็แนะนำสาวเปียงได้เนาะทุกคนโดยถ้าหากว่าอันใดมันบ่ดีก็ แนะนำสาวเปียงสาวเปียงก็สินำไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น กว่าเก่าว่าซั่นซะก็สิเฮ็ดให้มันดีขึ้น เท่าที่จะเฮ็ดได้เนาะเพื่อว่าบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเดียวสาวเปียงสิพาทุกคนเข้าไปอบไปลมกับน้องสาวโสดของเฮาเลยไป สบายดี
สบายดี
โดยก่อนอื่นอันสาวเปียงขออนุญาตถามเนาะ
โดย
ขออนุญาตถามชื่อแนวใดน้องละ
ออน
สาวออนอายุได้จักปีเลย
โดย 19
<laughs> ผู้จบผู้งามเนาะทุกคนพอดีเป็นตาแพงทุกคนเลย อะไร โดย ก็คือทางเอื้อยนี่ก็ได้ยินข่าวว่าน้องนี่เปิดใจเนาะก็เลยมาหาว่าซั่นซะ
โดย
เปิดใจได้จักมื้อเลยน้องละ
ก็2-3มื้อ
<laughs> บ่
โดย
อายุ19 ปีเนาะ
โดย
อันแบบว่าคิดแนวใดแบบคืออยากเปิดใจแล้วนะ
แบบ อยากมีคนดูแลซี้นะ
อ๋อโดยพร้อมแบบว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวบ่
โดย
คือผ่านมานี่น้องเคยแบบมีครอบครัวหรือว่ามีแฟนอยู่บ่
ก็บ่เคย
ยังบ่เคย
โดย
แฟนนี่ก็ยังบ่เคยมีจักเทื่อ
โดย แม่น
อ้าวเว้าแท้นี่ <laughs> เนาะทุกคนก็บ่เป็นตาแบบอยากเชื่อเพราะว่าเพิ่นก็ผู้เจ้าผู้งาม
<laughs> ยังบ่เคยมี
ตะกี้หันเจ้าไปอยู่ไสน้องล่ะ
อยู่ไทย
อ๋อไปอยู่ไทยมาเนาะ
โดย
จังพ่อเพิ่นผิวพรรณเพิ่นนี่ก็งามขาวเนาะทุกคน โดยไปอยู่ไทยนี่ได้จักปีน้องล่ะ
บ่ฮอดปี2-3เดือนแล้วก็มา เที่ยวไปเที่ยวมาซี้นะ
มีพี่น้องอยู่ไทยบ่
บ่
คือแบบเฮานี่ไปเฮ็ดงานรับจ้างนี่
แม่น
อ๋อโดย อันไป หาก็เคยไปครั้งแรกบ่ไทยนะ
เคยไปสองเทื่อแล้ว
สองเทื่อแล้ว
แม่น
แล้วบัดนี้กลับมานี่มาแนวใดเนี่ย
มาเกี่ยวข้าว
มากลับมาเกี่ยวข้าวซื่อๆ
โดย
คืออันเฮาตั้งเป้าหมายไว้คือมาเกี่ยวข้าวแล้วก็สิกลับไปอีกบ่เนี่ย
ก็อันนี้ก็ยังบ่แน่ใจ
<laughs> โดย ถามว่ามีอัน จักสิว่าจั่งใดมีคู่รักก่อนก็บางทีอาจจะบ่ได้ไป ถ้าไปก็อาจสิไปสองไปจั่งเนาะ
โดย แม่น
<laughs> โดยปัจจุบันก็คือพร้อมที่สิเปิดใจเนาะ
โดย
คือแบบว่าอยากได้คนโอ้คนลมแล้วก็พัฒนาไปถึงขั้นว่าสร้างครอบครัวแม่นบ่น้องล่ะ
แม่น เราก็ต้องโอ้ลมกันก่อน
อ๋อ
สิแบบปึ๊บปั๊บเอาโลดก็บ่ได้เนาะ
โดย แม่นเลย <laughs> โดยเปิดใจมานี่ก็ทางน้องละนี่ก็ได้ตั้งแบบสเปคไว้อยู่บ่อยากได้คน
ก็
รูปร่างหน้าตาแบบใด
แบบใดก็ได้ <laughs> ขอแต่เพิ่นรักเราแท้
แบบ อืมอืมอืม
แบบเพิ่นบ่เข้ามาตั๋วซี้
<laughs> โดย <laughs> รูปร่างหน้าตาบ่เกี่ยวเนาะ
โดย
ขอเพียงแต่ว่าเพิ่นอย่าตั๋วเฮา
โดย
ฮักจริงอิหยังประมาณนี้เนาะ
แม่น
เอออายุได้ซะน้องละจำกัดอยู่บ่
ก็50ลงมา
50ลงมาหา20บ่
แม่น
อืมอืมอืมเอื้อยถามได้บ่เป็นหยังคือ อยากได้คนที่อายุใหญ่กว่าตัวเองขึ้นไป
ก็แบบเพิ่นเป็นผู้ใหญ่ เพิ่นพร้อมสิดูแลเราได้ซี้นะ
อ๋อคือทางน้องคิดน่ะเนาะ
โดย
แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งกันไปก่อนเนาะ
แม่น
บางทีก็เพิ่นอายุใหญ่แต่ว่านิสัยเด็กน้อยนี่ก็เอาอยู่บ่
<laughs> ก็อันนี้ก็ยังบ่รู้เนาะ
<laughs> โดยเพราะว่าทางนอกนี่ก็อยากเน้นสไตล์แบบว่า นิสัยเป็นผู้ใหญ่นิสัยเป็นผู้นำเนาะ
โดย แม่น
ถ้าว่านิสัยเด็กน้อย คือถ้าเด็กน้อยกลัวหรือว่าส่ำเฮานี่เป็นหยังน้องคือบ่มัก
ก็แบบนิสัยยังน้อยอยู่ซี้นะ แบบ
อืม
เดี๋ยวคบกันไปก็เลิกกัน <laughs> ผิดกัน
น้องคิดนะเนาะ
โดย
<laughs> โดย ก็คือทางน้องนี่ก็บ่เคยมีความรักมาจักเทื่อเพิ่นว่า
แม่น
ก็เปิดใจเทื่อนี้ก็อยากพ้อคนที่จริงใจเนาะน้องละ
โดย
โดยหนุ่มไทยหนุ่มลาวหรือว่าต่างประเทศนี้ได้ อ่ะมักทางใดเป็นพิเศษบ่
ก็มักหนุ่มไทย
อืม
แบบเราเว้าเข้าใจกัน
โดยคือทาง พิเศษในใจนี่อยากได้หนุ่มไทยหลายกว่าเนาะ
โดย
ก็คือไปอยู่ไทยนี่ก็หนุ่มไทยนี่ก็บ่ได้เข้ามาจีบบ่ซะ
บ่ บ่มี
<laughs> แต่ว่าเราไปเห็นบ้านเมืองเพิ่นเนาะแล้วก็คือแบบมันพัฒนาบ่เนาะล่ะ
โดย
แล้วก็
ก็แม่น
แล้วก็แบบว่าคิดว่าอยาก ได้หนุ่มไทยนี่ถ้าว่ามีแฟนหนุ่มไทยนี่ก็คือสิดีประมาณนี้เนาะ
โดย
เออเออเออ <laughs> โดยหัก อิหยัง หนุ่มทางใดก็ลมได้เบิดแต่พิเศษในใจก็คืออยากได้หนุ่มไทยหลายกว่าเนาะ
โดย แม่น
โดย คือทางน้องนี่ก็หาก็ขึ้นมาแต่ใส่บาตรบ่
แม่น หาก็ขึ้นมาใส่บาตร
เพราะว่าวันศีลเนาะมื้อนี้
แม่น
อืมมาอยู่บ้านได้จักมื้อเลยน้องละ
ก็ประมาณ2-3 อาทิตย์
อ๋อ
หาก็มา
งามอีหลีเนาะทุกคนตะแพงเลย <laughs> พอดีเต็มแบบมันจะแพงกันแหละอายุกับซัมนี่เนาะ
โดย
กระเทียมเป็น สาวโสดที่บ่ยังบ่เคยมีแฟนแล้วก็ครอบครัวก็ยังบ่เคยมี <laughs> คือแบบอัน เฮาบ่ได้คิดว่าอยากโอ้อยากลมบ่ที่ผ่านมานะ
ก็เคยมีแต่แบบ ไปกันบ่รอดซี้นะ
ลมแบบทางโทรศัพท์นี่บ่
โดยแม่นลมทางโทรศัพท์ลง2-3มื้อก็แบบ ไปห่างไผห่างมัน
<laughs> มันแบบบ่เป็นโตเป็นตนเนาะ
โดย
คันสิเว้าแล้วก็คือลมไปแบบว่า2-3มื้อแชตไปทางโทรศัพท์นี่บ่
แม่น
เออลมกัน ประมาณ2-3มื้อแล้วก็คือ เงียบบ่บัดเงียบ
โดย
เออ <laughs> เจ้าเงียบหรือว่าเขาเงียบ
เงียบ กับเขาเลยนะ
โดยอ่า ก็เลยแบบว่าอยากเปิดใจสู่โลกกว้างสู่โลกออนไลน์ว่าซั่นเนาะ
โดย
บางที เราอาจสิได้พ้อหลายๆคนว่าซั่นซะ
แม่น
อืมถ้าว่าเราบ่เปิดใจนี่ก็คือเราก็อาจสิได้พ้ออยู่แต่ว่าส่วนน้อยเนาะ
โดย
ส่วนน้อยที่สิได้พ้อกันกับคนนั้น กับผู้บ่าวผู้แพ้วแหละเนาะ <laughs> โดย
แม่น
ทางเฮือนซานบ้านสองน้องนี่มีอ้ายน้องกันจักคนน้องละ
มีสี่คน
สี่คน
โดย
เจ้าเป็นคนที่เท่าใด
ลูกกก
เป็นลูกกก
แม่น
น้องเจ้านี่จักได้จักปีซะ
4 ปี
โอ้อันเป็นหญิงจักคนชายจักคนสี่คนนี่นะ
ก็แบบสี่คนแหละรวมทั้งพ่อทั้งแม่
รวมทั้งพ่อทั้งแม่บ่สี่คนนี่นะ
โดย
อืม <laughs> โดยเอื้อยคิดว่าอ้ายเอื้อน้องเจ้านี่นะเนาะ
บ่อ้าย
คืออ้ายเอื้อน้องเจ้านี่มีแต่สองคน
แม่น
อ๋อจะเป็นลูกกก
มีน้องคนหนึ่ง
น้องนะเป็นหญิงบ่หรือชาย
หญิง
อ๋อเป็นหญิงเบิดเนาะ
โดย
แต่ว่าทางน้องนี่ก็เป็นลูกกก
แม่น
อืมอืมอืม ถ้าแต่งดองเอียงนี่ก็คืออันนี้สมมุติเด้อน้องละ
โดย
ถ้าอิดนี่เฮาก็อย่าเผาใจร้อนเนาะก็ลมกันไปก่อน <laughs> แม่นศึกษาดูใจกันไปก่อนเนาะ
แม่น ก็ต้องเบิ่งกันไปโดนโดนก่อน แม่น
อย่าเผา ตัดสินใจว่าเอานู่นนี่นั่นก็เบิ่งกันไปก่อนอันนี้คือสมมุติเรื่องอนาคตถามว่าเฮาหักมักกันเนาะ
โดย โดย
ตกลงปลงใจแต่งดองกันนี่ก็คือทางน้องนี่ ถ้าสมมติว่าเพิ่นบ่สะดวกมาอยู่นำน้อง
โดย
เพิ่นอยากให้เจ้านี่ไปสร้างไปสาอยู่นำเพิ่นนี่ได้บ่เท่า
อันนี้น้องก็ยังบ่รู้แบบทางพ่อแม่เพิ่นก็บ่มีไผอยู่นำ
บ่ อืมอืมอืมก็น้องก็ยังน้อยเนาะ
โดย แม่น
ถ้าว่าเพิ่นใหญ่ก็ อันนี้ก็ไว้คิดอีกเทื่อเนาะ
โดย
บางทีเพิ่นใหญ่นี่เพราะว่าเพิ่นเป็นลูกยิงเนาะบางทีนี่เพิ่นสิเอาพ่อเอาหยังก็เอาสามีเนาะมาเลี้ยงพ่อกับแม่
โดย โดย
ถ้าบ้านเฮานี่นะเป็น สิว่าได้ไดวะเป็นลูกหลานเนาะมักสิเอาอัน
แม่น
มักสิเอาอัน ผัวมาเลี้ยงเนาะมาเลี้ยงพ่อกับแม่ว่าซั่นซะ
โดย
<laughs> คือลูกกกนี่ก็คือออกเฮือนเนาะ
แม่น
เออเออเพิ่นว่าก็ต้องใช้เวลาคิดก่อนเพิ่นว่า
โดยก็ต้องแบบยังบ่ตัดสิน <laughs> ยังบ่ฟ้าวตัดสิน
เออเออ โดยเพราะว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าสิไปได้หรือบ่เนาะ
โดย
ฮอดมื้อนั้นจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึง
โดย
<laughs> โดยไปได้หรือบ่ได้ก็หากปัจจุบันนี่ก็คือยังอยากเบิ่งแยงพ่อแม่อยู่เนาะ
โดยก็ยังอยากอยู่นำเพิ่น
น้องยังน้อย เออพ่อแม่เจ้านี่อันเพิ่นอายุได้จักปีเลยน้องละ
อันนี้น้องก็ยังบ่แน่ใจ
บ่
โดย
<laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ
โดย
โดยไร่นาตากร้านี่ก็คือว่ามีอยู่บ่
ก็มีอยู่
เฮ็ดนาแต่ละปีได้ข้าวจักเป่า
ก็80-90หลายคนปานกัน
ป้า เฮ็ดหลายครอบครัวบ่
โดยเพิ่นแบบมาเฮ็ดนำ
อ๋อแต่ว่าเป็นนาเจ้าเองบ่
ก็นาเพิ่นนำ
<laughs> เฮ็ดนำกันแบบซี้บ่
<laughs> แต่เฮ็ดนำกัน
อ๋อกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่ข้าวแต่ละปี
ก็ปีกุ้มปีบ่กุ้ม <laughs> กุ้มแหน่บ่กุ้มแหน่
<laughs> โดย อันว่า จั่งใดเนาะ ก็คือ ปีกุ้มปีบ่กุ้มว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ฐานะครอบครัวน้องหล่ะนี่เป็นปานกลางบ่น้องหล่ะหรือว่าทุกข์ยาก
ก็ปานกลาง
หรือร่ำรวยปานกลาง
โดย
อืมอืมอืม พ่อแม่เขาเจ้านี่เฮ็ดอาชีพหยังซะ
ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
<laughs>
บ่มีอาชีพหยังเฮ็ด
บ่ บ่ได้เป็นอันราชการอิหยังเนาะ
บ่
เออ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 คือทางน้องนี่ก็ไปหาเงินอะ ไปหาเงินฝากมาให้พ่อให้แม่อยู่แล้ววะ
โดย
อ๋อพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมเพราะว่าเพิ่นก็ค่อนข้างว่าเป็นคนที่กตัญญูรู้บุญคุณ <laughs> เพราะว่าไปหาเงินนี่ก็ส่งมาให้เพิ่นแหน่แต่เดือนก็
โดย
พอได้ซื้อนู่นนี่นั่น
พอได้ซื้อเครื่องใช้ในเรือน
โดย <laughs> บ่ได้เป็นนัวแหละเนาะ
โดย
อืมคันคือแบบน้องบ่ไปหาเลยนี่ก็คือ บ่ได้เฮ็ดอาชีพหยังแล้วว่าน้องนี่ก็
แม่น ก็บ่มีเงินใช้
เออ <laughs> ถ้าว่ามาอยู่ในนี่ก็มีแต่เฮ็ดนาอย่างเดียวเนาะ
โดย
อ๋อบ่ได้ค้าขายหยังแบบเป็นอาชีพเสริมบ่น้องล่ะ
บ่
เออ
มีแต่เฮ็ดนา
อืมอืม คือไปไทยนี่นะแบบว่าน้องไปเฮ็ดงานหยังซะ
ไปเฮ็ดงานร้านอาหาร
เออเป็นเด็กเสิร์ฟบ่
ก็แบบล้างถ้วยล้างจาน
เฮ็ดเบิดซุอย่างเนาะ
โดย
เออ <laughs> ก็ถือว่าเก่งเนาะ
<laughs> แม่น
กับข้าวกับน้ำนี่น้องพอเฮ็ดเป็นอยู่บ่
ก็พอได้
อืมเมนูบ้านๆเฮานี่เนาะ
โดย
เออป่นกบป่นเขียด <laughs> ปิ้งปูปิ้งปลาพอได้อยู่เนาะ
โดย
ทอดไข่ก็แซ่บอยู่แล้วว่า
แซ่บอยู่ <laughs>
<laughs> <laughs> โดย เพราะว่าอันวันข้างหน้าว่าซั่นซะเนาะเฮาก็ค่อยพัฒนาฝีมือขึ้นไปเนาะ
โดย แม่น
หลักๆนี่ก็ทอดไข่ให้เป็นก่อนนี่
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเอ้ยบ่มีหยังกินก็ทอดไข่สู่ สามีกินเนาะ
โดย
<laughs> โดย ก็ คืออันนี้ก็วางแผนไว้อันในมื้อนี้เนาะก็คือบ่ได้ไปทางใดบ่อยู่แต่คือ
ก็ ไปก็
ยังสิไปอยู่บ่มื้อนี้
พู้นแหละช่วงแลงๆ
แบบเฮ็ดหยังเฮามาอยู่เฮือนนี่นะเฮาแบบเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
ก็มีแต่เลี้ยงวัวแล้วก็เลี้ยง
เลี้ยงงัว
แบบโดยแล้วก็ตอนเที่ยงก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่พักผ่อนเนาะ
โดย แม่น
มีแต่เลี้ยงอันหลักๆนี่ก็คือมีแต่เลี้ยงงัวเปลี่ยนพ่อกับแม่เนาะ
โดย
อ๋อค่ำมานี่ก็ นอน
แม่น
<laughs> โอเคเนาะถ้าว่าสมมุติอันหนุ่มๆเพิ่นมักฮักน้องละนี่เพิ่นสิติดต่อทางใดได้แน่
ก็ติดต่อทางเอื้อยก็ได้ ติดต่อทางเอื้อยมาก่อน
น้องนี่บ่ได้พร้อมแจก Facebook บ่
ยังบ่พร้อม
<laughs>
ก็ให้ติดต่อทางเอื้อยเพิ่นมาก่อน
อ๋อให้เอื้อคัดให้ก่อนอีกทีหนึง
โดย
ถ้ามาคลิปหน้านี่ก็คือพร้อมอยู่ว่าละคลิปหน้าพุ่นเนาะ
โดยพร้อม
<laughs> โดยเพราะว่ามันก็สิสะดวกสบายเนาะในการโอ้ลมในน้องละถ้าว่าเฮาแจ
โดย
กไปนะ บางทีนี่เขาก็อยากแชทมาหาน้องโดยตรงว่าซั่นซะ
โดย
ทางเปิดใจไปนี่ยังบ่ได้แจกจากช่องบ่
ก็ มีแจกแหน่ <laughs> แบบเพิ่นมาถ่ายเทื่อหนึ่งก็ยังบ่ได้แจกแบบเทื่อที่สองซี้นะ
บ่เป็นหยังเนาะก็มีแต่ให้เอื้อยคัดให้ก่อน
โดย โดย แม่น
มาในคลิปหน้าเอื้อยจังสิขอช่องทางให้ FC ของเอื้อยเองเนาะ
โดย
โดย <laughs> เปิดใจมาก็อยากฝากหยังถึงแบบว่าฝากถึงหนุ่มๆอยู่บ่
ก็บ่มีแนวสิว่าคนที่แบบที่เข้ามาอย่ามาตั๋วน้องซี้นะ
โดย
ก็แบบจะมีเมียแล้วก็อย่าเข้ามาตั๋วน้อง
<laughs> เพราะว่าเราเปิดใจมาก็อยากพ้อคนที่จริงจังเนาะแล้วก็จริงใจอีหลีแหละ
โดย แม่น
ก็มีแต่เท่านั้นบ่สิ่งที่อยากฝากนะ
โดย
อันเอื้อยก็ลืมถามเนาะ สมมุติว่าคนที่โสดนี่เพิ่นผ่านการมีครอบมีครัวมาได้เลยสนองละแบบว่าเป็นพ่อห้างบ่พ่อหมายบ่มีลูกติดบ่แบบซี้นะก็สามารถอัน มาจีบเจ้าได้อยู่บ่
ก็ได้ก็แบบลมกันไปก่อน
ได้ทุกคนเนาะ
โดย
ขอเพียงแต่ว่าปัจจุบันนะขอแต่เพิ่นโสด
แม่น
<laughs> ถ้ามีเมียนี่บ่ล่มเนาะ
โดย
มันก็บ่ดีแหละทุกคนเลย ก็บ่อยากให้ครอบครัวเพิ่นก็แตกแยกเนาะทางเฮานี่ก็คือทางน้องนี่เปิดใจก็บ่ฮู้ดอกว่าไผโสดหรือบ่โสดเนาะ
แม่น โดย
ก็ต้องได้อันใช้เวลาในการเบิ่งเนาะ
โดย
<laughs> นั่นแหละน้องเพิ่นจังว่าก็ค่อยๆศึกษากันไป
โดยก็ต้องคุยกันเบิ่ง
โดย ถ้าว่าฮักมักก็คือสานต่อเนาะ
โดย
โดยถ้าหากว่าพ้อคนที่ถูกอกถูกใจแล้วก็ต้องได้ปิดใจไว้
แม่น
<laughs> โดยแล้วก็ศึกษาดูใจกันไปเนาะ
โดย
โดย โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางสาวบุนเปียงกับ สื่ออะไรก็เอ่ยก็ลืม
ออน
<laughs> โดยทางสาวบุนเปียงกับสาวออนเนาะก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพราะว่า รบกวนเวลาน้องก็เป็นเวลาโดนแล้วก็สิให้เพิ่นพักผ่อนเนาะเป็นเวลาตอนเที่ยงตอนนี้ก็
โดย
เดี๋ยวตอนแลงเพิ่นก็สิไปเลี้ยงงัวต่อเพิ่นว่า <laughs> ผู้จบผู้งามแล้วก็แถมดุมันเอกกตัญญู ก็ค่อนข้างว่าครบถ้วนเนาะทุกคนโดย ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อน้องดา
สบายดี
โดย โอเคทุกคนก็คือสามเปียงก็ได้โอได้ลมกับน้องกะ <coughs> น้องออนเนาะก็เป็นทีมห้อยแล้วเพิ่นก็มีชื่อว่าน้องออนอายุ 19 ปีเด้อทุกคนเป็นสาวโสดที่ยังบ่เคยมีครอบครัวมาจักเทื่อเนาะ แม้แต่ความฮักก็ยังบ่เคยมีว่าซั่นซะทุกคนเลยก็ยัง สิว่าได้เนาะเป็นสาวโสดรุ่นน้อยที่ยังบ่เคยผ่านการมีความฮักมาก่อน <laughs> ก็เพิ่นก็อยากได้หนุ่มๆที่ว่ามีนิสัยเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้นำอยากได้คนที่อายุหลายกว่าเพิ่นเนาะ คือน้องนี่อายุ 19 ปีก็อยากได้คนที่อายุ20 ปี หา20 ปีขึ้นไปเนาะทุกคน โดยถ้าใครที่ว่าฮักมักน้องก็สามารถ ทักแชทมาโอ้มาลมเรื่องรายละเอียดอิหยังต่างๆกับสาวบุนเปียงได้เนาะก็คือว่า ที่ว่าทักแชทมาหาสาวบุนเปียงอาจจะเป็นประมาณว่า สาวบุนเปียงข่อยมักคนนี้แฮงเนาะ ติดต่อให้ข่อยแน่ว่าซั่น ข่อยอยากได้เบอร์หรือว่านู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปเนาะ เพราะว่าทางน้องนี่ก็ยังบ่พร้อมที่จะแจกช่องทางการติดต่อว่าซั่นซะเพิ่นว่าทางสาวเปียงนี่หาก็ไปหาเพิ่นครั้งแรกก็เลยยังบ่อยากแจกช่องทางการติดต่อว่าซั่นซะ เพิ่นก็เลยว่า เอาเป็นรอบหน้าซะเนาะเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าถ้าจะแจกก็คือขอเป็น คลิปต่อไปเป็นรอบหน้าซะเพิ่นว่าเพราะว่าคลิปนี้ก็คือคลิปเริ่มต้นเนาะก็อยากให้เพิ่นให้สาวเปียงว่าซั่นซะ คัดสรรให้โดยถ้าไผที่ฮักมักก็คือสาวเปียงมาทักแชทมาโอมาลมเรื่องรายละเอียดอิหยังต่างๆกับสาวเปียงได้เนาะก็เป็นประมาณว่าสาวเปียงเอ้ยข่อยนี่มักคนนี้แฮงมักคนนี้ แฮงอยากได้เบอร์เขาก็ สาวเปียงช่วยเป็นธุระนู่นนี่ให้นี่เด้อประมาณนี้โดยทางสาวเปียงก็ยินดีเนาะ ไผที่ฮักมักก็คือทักแชทมาโอมาลมกับสาวเปียงก่อนก็ได้เดี๋ยวสาวเปียงสิ ไปขอให้อีกเทื่อนึง ก็คือได้อยู่ดอกเนาะทุกคนช่องทางการติดต่อก็ค่ะใจเย็นๆไว้ก่อนเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้สาวเปียงก็สิได้จบไว้เท่านี้เนาะก็ขอบอกขอบใจหลายๆ ขอบ <coughs> มกขอบใจ FC ทุกๆคนนั่นแหละทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของสาวเปียงแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ ขอให้มีแต่อายุมั่นขวัญยืนเด้อ โดย สาธุ สบายดี